สวัสดีครับ ผู้ติดตามทุกท่าน มีคนถามผมมานะครับ เรื่องไอ้เพลงครูที่ผมแต่งแล้วใส่เวอร์ชั่นที่เป็นร็อคเข้าไป เขาบอกว่ามันจะดูแข็งๆไปไหม ทีแรกผมก็คิดว่าเพลงเนี้ยมันต้องร้องให้หวานซึ้ง ให้ซาบซึ้งอะครับแบบประมาณว่าให้ซึ้งตรึงใจ แต่ในมุมมองในโลกของความเป็นจริงนะครับบางครั้ง นักเรียนนักศึกษามันคนที่เป็นศิษย์ก็มีหลายรูปแบบ หลากหลายความชอบ ในเสียงเพลงนะครับ ดังนั้นการที่จะแสดงออก ถึงความรักเคารพเทิดทูนต่อครูบาอาจารย์ มันก็สามารถจะแสดงออกได้หลายรูปแบบหรือการถ่ายทอดเป็นบทเพลง มันก็น่าจะเป็นเอกลักษณ์ของตัวตนหรือว่าของลูกศิษย์เหล่านั้นอย่าง เหมือนกับ เด็กเรียนพาณิชย์กับเด็กเรียนช่างอะไรเงี้ย แนวร็อคของผมผมก็เลยคิดว่ามันน่าจะออกมาประมาณ อย่างที่ทำไปในเวอร์ชั่นที่5นะครับซึ่งเดี๋ยวลองฟังดูก็ได้นะครับว่า มันจะออกเป็นแบบประมาณ มาร์ชเพลงมาร์ชของครูอะไรประมาณผมก็เป็นจินตนาการของผมโดยส่วนตัวนะครับ
หมื่นล้านหญิงชาย คนที่ใครๆเรียกครูยืนหยัดยังน่าเชิดชูถ่ายทอดความรู้อยู่ทั่วธานี สอนให้อ่านเขียนภาคเพียรทุ่มเทเต็มที่ เป็นศิษย์เรียนรู้ได้ดีครูยิ่งเปรมปรีด้วยความสุขใจ ต้องที่กันดารถิ่นฐานกลางดงพนา บนดอยที่สูงเสียดฟ้าโรงเรียนบ้านป่าห่างเมืองแสนไกล อาชีพของครูต้องไปอยู่คู่เด็กไทย อีสานภาคกลางเหนือใต้ล้วนมีครูไทยทุกบ้านตำบล บทบาทหน้าที่ เหมือนดังคนแจวเรือจ้างผู้คอยชี้นำบอกทางสั่งสอนสร้างคนให้เป็นคนหลายรุ่นหมุนเวียน ศิษย์ได้ดีมีมากล้นเสียสละบำเพ็ญตนสอนคนให้มีวิชามือล้านหญิงชายห้องศิษย์พร้อมหน้ากันมา16 เดือนมกราท่องป่าจะราววันท้าคุณครู ขอสดุดี ทุกปีร่วมกันเชิดชู ทุกสิ่งที่ได้เรียนรู้ขอขอบคุณครู ทุกท่านทั่วไทย บทบาทหน้าที่ เหมือนดังคนแจวเรือจ้าง ผู้คอยชี้นำ บอกทางสั่งสอนสร้างคนให้เป็นคน หลายรุ่นหมุนเวียน ศิษย์ได้ดีมีมากล้น เสียสละบำเพ็ญตน สอนคนให้มีวิชา เมื่อหลานหญิงชาย พ้องศิษย์พร้อมหน้ากันมา 16 เดือนมกรา ท่องปาเจราวันทาคุณครู ขอสดุดี ทุกปีร่วมกันเชิดชู ทุกสิ่งที่ได้เรียนรู้ ขอขอบคุณครู ทุกท่านทั่วไทย
เว้าสู่กันฟัง เว้าสู่กันฟัง หั้นแหล้ว พะนะ